สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกิติชยา มหิศรีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองวันนี้จะมานำเสนอเรื่องมหัศจรรย์สิ่งมีชีวิตของสัตว์ค่ะ การถ่ายทอดทางพันธุกรรม ของสิ่งมีชีวิตหนึ่งลักษณะของตนเองและครอบครัว ลูกได้รับการถ่ายทอดทางพันธุทางพันธุกรรมมาจากพ่อแม่ พ่อได้รับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมมาจากปู่ย่า แม่ได้รับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมมาจากตายาย เรียกว่าลักษณะทางพันธุกรรม เช่น รูปร่างหน้าตา ความสูง สีผม สีผิว สีตา ลูกหลานเหมือนพ่อแม่ บางหรือ บางหรือเหมือนปู่ย่าตายาย เรียก เรียกว่าลักษณะที่แปรผัน สอง การถ่าย การถ่ายทอด ลักษณะทางพันธุกรรม หน่วยทางหน่วยพันธุกรรมซึ่งอยู่ในยีน บิดา บิดาวิชา พันธุศาสตร์ เกเกอร์เมนเดล ชาวออสเตร ออสเตรเลีย ทดลองปลูกถั่วลันเตาสรุปเป็นกฎของเมนเดล หนึ่ง ลักษณะต่างๆ จะถูกควบคุมโดยยีน จะถูกถ่ายทอดไปยังลูกหลาน สอง ลักษณะต่างๆ เป็นอิสระต่อกัน สาม เกิดขึ้นบ่อยเรียกว่าลักษณะเด่น เกิดขึ้นน้อยเรียกว่าลักษณะด้อย สี่ ลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยเป็นสามส่วนหนึ่งเสมอ การสืบพันธุ์ การขยายพันธุ์ และวัฏจักรชีวิตของพืชดอก การสืบพันธุ์ของพืชดอกเรียกว่าการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ หนึ่ง ส่วนประกอบของดอกมีสี่ส่วนที่สำคัญคือ หนึ่ง กลีบดอก หนึ่ง กลีบดอกช่วยล่อแมลงเพื่อมาผสมเกสร สอง กลีบเลี้ยงเพื่อการ เพื่อป้องกันอันตรายเวลาดอกตูม เกสรเพศผู้สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ เกสรเพศเมีย สร้างรังไข่ สอง ขั้นตอนการสืบพันธุ์ของดอก ของพืชดอก หนึ่ง ร่องเรณูปลิวไปตกบนยอดเกสรเพศเมีย สอง ร่องเรณูงอกหลอดไปตามเกสรเพศเมีย สาม ร่องเรณูงอกหลอดยาวไปผสมเกผสมกับเซลล์ไข่ เกิดการปฏิสนธิหลังจากปฏิสนธิยอดเกสรเพศเมีย และก้านชูจะเหี่ยวไป รังไข่เจริญไปเป็นผล ออวุลเจริญไปเป็นเมล็ด ภายภายในเมล็ดจะมีต้นอ่อนและเก็บสะสมอาหาร การจำแนก พืชดอก พืชดอก ดอกเป็นเกณฑ์ ดอกสมบูรณ์ มีครบสี่ส่วน เช่น บัว พริก ชบา บุระหง มะเขือ ชบา ต้อยติ่ง ดอกไม่ครบ ไม่สมบูรณ์ ไม่ครบสี่ส่วน เช่น มะระ ตำลึง บวบ ฟักทอง มะ มะพร้าว มะละกอ แตงกวา เกสรเพศ เป็นเกณฑ์ ดอกไม่ครบ ดอกไม่สมบูรณ์เพศ มีสองเพศ เช่น กุระหง กล้วยไม้ กุหลาบ มะเขือ ข้าว บัว ดอกไม่สมบูรณ์เพศ มีดอก มีเพศเดียวในดอกเดียว ข้าวโพด ฟักทอง มะละกอ มะยม ตำลึง บวบ สอง การสืบพันธุ์ของพืชดอกแบบไม่อาศัยเพศ หนึ่ง การแตกหน่อของพืชดอก เช่น ต้นกล้า ต้นไผ่ พุทธรักษา ลิ้นมังกร การแตกหน่อต้นใหม่จากใบ หนึ่ง ต้นตายใบเป็น โคมญี่ปุ่น กุหลาบหิน ขมิ้น ขมิ้น ขิง ฝรั่ง ใช้ลำต้น สอง การขยายพันธุ์พืช ข้อดี อายุยืน ลำต้นแข็งแรง รากแก้ว ข้อเสียเวลานาน การเพาะเมล็ดคือวิธี คือวิธีดังนี้ หนึ่ง ใส่ปุ๋ยคอก สอง หว่านโรย สาม หยอดเมล็ด การปักชำ วิธี กิ่งก้าน ใบ ลำต้น ราก ข้อดี ให้ดอกและผลเร็ว กว่าหว่านเมล็ด เช่น กุระหง ชบา เข็ม พลู พลูด่าง เลือกกิ่งที่ต้อง เลือกกิ่งการตอนกิ่ง คือการเลือกกิ่งที่ตั้งตรง ควันรอบๆกิ่ง ขูดเนื้อเยื่อทางลำเลียงอาหารของกิ่งออก นำดินร่วน คลุม ด้วยดอกกาบมะพร้าวชุบน้ำ ถุงพลาสติก รดน้ำ สองถึงสาม สัปดาห์ การติดตานิยมใช้ไม้เนื้ออ่อน พวกใบเลี้ยงคู่ เช่น กุหลาบ โกสน ชบา เฟื่องฟ้า แบ่งเป็นห้าวิธี หนึ่ง การติดตาแบบตัวที วิธีคัด วิธีคัดพันธุ์ดี เพื่อพันธุ์พื้นเมือง ติดที เฉือนแผ่นตาพันธุ์ดี กลีบแข็งกับดอกพื้นเมือง พลาสติก ชุม ชุมเทียน เพื่อ พื้น ทั้ง สองถึงสี่ถึงสามสัปดาห์ การทาบกิ่ง ลำต้นต่อ พันเมืองเฉือนเอาเปลือกออกสองกิ่ง ทาบ ทาบติดกัน พลาสติก พื้นที่ สองถึงสาม ส่วน ตัดกิ่งพืช พันธุ์ดี การ เสียบยอด ตัดยอดต้นตอสูงจากต้น สิบ เซนติเมตร จากกลางลึก สามถึงสี่ เซนติเมตร เฉือนยอดพันธุ์ดี รูป ลิ้ม ยาว สามถึงสี่ เฉือน เฉือน ลงไป ใช้เชือกมัด ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร การเพาะเมล็ด การเพาะเนื้อเยื่อ เช่น กล้วยไม้ ขิง เตรียมอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ แร่ธาตุผสมกับ วุ้น เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ปลายยอดรากตา จมเป็นลำต้นอ่อน ย้าย เลี้ยงลำต้น วันนี้หนูจะมานำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ
ไปนะรุ่นพี่เขารออยู่นะ
ไม่มีนำเสนอเลย